ซัมเมอร์นี้คุณมีทริปเที่ยวหรือยัง ถ้ายังไม่มี ขอเชิญทุกท่านร่วมทริปไปกับเรา กับการพักแรม ณ ขุนเขาภูกระดึง จังหวัดเลย ท่านจะได้เพลิดเพลินและสัมผัสกับบรรยากาศและความสวยงามของธรรมชาติ ณ ขุนเขาภูกระดึง จังหวัดเลย ตลอดระยะเวลา 3 วัน 2 คืน เช้าวันแรก ล้อหมุน มุ่งหน้าสู่ภูกระดึง ณ จังหวัดเลย เข้าจับจองเต็นท์ หมอน ที่นอน และพื้นที่พักตามสบาย ในวันแรก ริมรสชาติอาหารแสนอร่อย บนสถานที่ที่จัดเตรียมไว้ อาทิ หมูกระทะ ข้าวขาหมู หรืออาหารพื้นเมืองต่างๆมากมาย ยามเย็นสัมผัสกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดิน ณ ผานกแอ่น เช้าวันที่สอง ชมพระอาทิตย์ขึ้น ณ ผานกแอ่น ช่วงสายร่วมกิจกรรมปีนเขาไปจนสุดยอดเขาภูกระดึง กับบรรยากาศครั้งหนึ่งในชีวิต เคยพิชิตภูกระดึง และชมพระอาทิตย์ตกในยามเย็น เช้าวันที่สาม หลังชมพระอาทิตย์ขึ้น ก็ได้เวลาปั่นจักรยาน รอบภูกระดึง สัมผัสบรรยากาศป่าไม้ และความสวยงาม ราคาท่านละ 790 บาทเท่านั้น